G เป็นกราฟวัฏจักร 9 จุดยอด ต้องการเพิ่มเส้นเชื่อมให้ G แล้วก็กราฟใหม่ที่ได้ต้องเป็นกราฟออยเลอร์ แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามมีเส้นเชื่อมขนานแล้วก็วงวน จำนวนเส้นเชื่อมที่น้อยที่สุด ที่เพิ่มให้ G ได้ คือข้อใด กราฟวัฏจักรใช่ไหมครับ ก็คือเป็นลักษณะเป็นวงกลมก็ได้ เป็นยังไงก็ได้ขอให้มันเป็นวนลูปแล้วก็กลับมาที่เดิม นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือกราฟวัฏจักร9จุดยอด ตอนนี้ก็ถือว่ามันเป็นกราฟออยเลอร์เนื่องจากว่ามันเป็นกราฟเชื่อมโยงแล้วก็ดีกรีทุกจุดเป็นจำนวนคู่ แต่สิ่งที่โจทย์สั่งก็คือ ต้องการเพิ่มเส้นเชื่อมให้ G แต่ให้มันยังคงเป็นกราฟออยเลอร์เหมือนเดิม แล้วก็ห้ามมีเส้นเชื่อมขนานห้ามมีวงวนก็คือเราไม่สามารถทำอย่างนี้ ไม่สามารถทำอย่างนี้ เพราะว่าไอ้นี่จะเป็นวงวนไอ้นี่จะเป็นเส้นเชื่อมขนาน ทำไม่ได้ ทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีลากเส้น ให้เป็นไปตามเงื่อนไขนั้น กี่เส้นที่น้อยที่สุด ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นเส้นเชื่อมขนาน นี่1เส้นละ ไอ้นี่ดีกรี3ไอ้นี่ก็3ก็เพิ่มให้มัน เส้นนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเส้นเชื่อมขนาน ไอ้นี่ดีกรี4เรียบร้อยละคู่ละไอ้นี่ดีกรี3ไอ้นี่ก็3ลากมาเจอกัน1 2 3 4 1 2 3 4เราก็จะพบว่าเป็นกราฟเชื่อมโยงเรียบร้อยแล้วก็มีดีกรีทุกจุด เป็นจำนวนคู่ละ ตอบ3เส้น